สวัสดีครับ มาดู Market Analysis ประจำวันพฤหัสที่ 26 ตุลาคม 2023 กัน ไม่ได้เจอกันมาค่อนข้างนานนะครับ เนื่องจากว่าหยุดพักผ่อน โอเค เพราะฉะนั้นเนื่องจากว่าไม่ได้เจอกันมาค่อนข้างนานนะครับ การเริ่มกลับมา Analysis ครั้งนี้ก็จะเริ่มจากตัวเดียวก่อนนะครับ นั่นก็คือทองคำซึ่งช่วงนี้นะครับ ไม่ต้องเป็นคนที่เทรดหรือว่าอยู่ในตลาดเนี่ยก็พอรู้ว่าตอนนี้สงครามระหว่างอิสราเอลกับปาเลสไตน์ยังดำเนินอยู่ แล้วโดยเฉพาะอย่างยิ่ง ในระหว่างวันทุกๆวันเนี่ยมันอาจจะมีข่าวบางข่าวหลุดออกมาได้ เพราะฉะนั้นเนี่ยความเสี่ยงมันมีอยู่ทุกวินาทีในการเทรดนะครับ อย่างเช่นเมื่อวานนี้เมื่อคืนนี้มีข่าวหลุดออกมาว่าอิสราเอลจะโจมตีปาเลสไตน์อีกระลอกหนึ่งนะครับ เพราะฉะนั้นตอนช่วง US Session เห็นไหมครับ ราคาเหวี่ยงค่อนข้างแรงมาก เพราะฉะนั้นถ้าจะเทรดช่วงนี้จำเป็นต้องระมัดระวังอย่างสูง stop loss เป็นสิ่งที่ขาดไม่ได้นะครับ โอเค อย่างไรก็แล้วแต่นะครับ ภาพรวมเนี่ย ก็อย่างที่เห็นว่า short term ตอนนี้เนี่ยราคาติดอยู่ใน balancing 4 วันนี้ ในขณะที่ medium time frame นั้นแน่นอนว่าเป็น bullish นะครับ มาตั้งแต่ 2 สัปดาห์ก่อนหน้านี้ โอเค เพราะฉะนั้นนะครับ ตอนนี้เนี่ยเราจะเห็นว่าเมื่อวาน London Session Buyer Active ที่ Value Area Low เอาราคา Back Up กลับขึ้นไปเหนือ Value Area High แต่ปรากฏว่าอย่างที่บอกมีข่าวหลุดออกมานะครับ ราคาเหวี่ยงกลับลงไปที่ไหน กลับลงไปที่ Balance Area Low ที่ซึ่ง Buyer กลับเข้ามา Active อีกรอบหนึ่ง เอาราคา Back กลับไปที่เดิม เหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้นนะครับ วันนี้ราคากำลังมุ่งหน้าขึ้นไปสู่ Area นะครับ ที่เราเรียกว่า Premium Level หรือบริเวณ Balance Area High นั่นเองนะครับ อย่างไรก็แล้วแต่ตราบใดที่ราคายังไม่สามารถเบรกแล้วโฮเหนือ Initial Resistance Zone ได้ ที่บริเวณนี้ก็จะยังเป็น Good Trade Location สำหรับ Seller อยู่นะครับ ซึ่งถ้าหากว่า Seller กลับเข้ามา Active เป้าหมายหลักใน step แรกก็คือเอาราคานั้นกลับลงมาสู่ Value Area High ในทางตรงข้าม ถ้าหากว่าราคานั้นเบรกแล้วโฮเหนือ Initial Resistance Zone แน่นอน Short Term จะต้องเปลี่ยนจาก Balance Phase ไปสู่ Bullish Phase เมื่อนั้นการเทรด Short Side จะถือว่ามีความเสี่ยงสูงมาก เนื่องจากว่าจะเทรดสวน Bias ใน Short Term นะครับ โอเค เพราะฉะนั้นวันนี้มีแค่ตัวเดียว อย่างไรก็ตาม ก็หวังว่าจะมีผลงานการเทรดที่ดีเหมือนเช่นเคยสำหรับวันนี้ขอบคุณครับ สวัสดีครับ